ยังหือ
ลุงชม
เกม
เออ
เกม
มียังเฮ้ยมียังเฮ้ย นี่ เสียงไฟไว้
กำลังสกมมือ
เฮ็ดยังเฮ็ดยังยังตกใจเฮ็ดยังพีชยังตกใจเออหนีว่าดู
ว่าสิใส่
มาสิ
บ่มีหยัง
เออนี่นี่นี่
มาดิสิป้าถามแม่
ถามถามถามสิใส่เดี๋ยวถามหลานนี่มามามา
ว้าว โอ้ ใช่อยู่สองคนนี้
อยู่สองคน
แมน
เออถามสิใส่
สีใช่ผู้หนึ่งนะลูก
อยู่จะคนอยู่จะคน
อยู่เจ้าคน
อยู่จะคน
สีมือสีมือสีมือบอกว่า
สีมือกันสีมือออกไปแล้ว
มีพิรุธเลย
อยู่หันละอยู่หันละเออ
อยู่อยู่แล้วอย่างนะยังถามมาอยู่เจ้าคน
เนาะสิใส่ เบิ่งไง ใส่ใส่
สียกมือขึ้นอยู่เจ้าคนลูก
ใส่ พาป้าไปดูพาป้าไปอยู่พาป้าไปอยู่ ไปพาป้าไปอยู่ฮะ
ฮะ ใช่ผู้หนึ่งนะ
อยู่บ้านปะวุ้น
ฮะ
บ่ได้มาพี่
อยู่ใช่
ใช้เขาว่าผู้บ่าวมาหา จะมา
ใช่ค่ะ เขามาดิ่นน้ำบ่หรือเขามาอยู่ อ่ะกราบทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเบิร์ดสุสุสุคนกายินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้ว มาพบมาพ่อในมื้อนี้พี่เด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามา อยู่ที่เฮือนของน้องแต๋วเนาะ หรือว่าเฮือนน้องสาวไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีทั้งสาวบ้านเพิ่นแจ้งข่าว ด่วนไว้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าไปเบิ่งแน่น้องสาวหั่นเพิ่นนะคือมีผู้ชายมาหาหรือว่ามาอยู่นำเพิ่นว่าเนาะ มันแม่นอีดีบ่ วะ เลยอยากเข้ามาเบิ่ง เห็นกับตาให้พี่น้องเอ้ยชาวบ้านเบ้าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น คิดดีหรือว่าคิดบ่ดีนำเนาะ เลยอยากเข้ามาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยมันแม่นอีดีบ่ อ๋อสิ่งแท้นี่ อ่ะวันนี้ ทางหมอทองมีว่าไปว่ะจังไดก็เข้าไปเบิ่งนำกัน เจ้าเชื่ออยู่บ่แม่นดีว่าว่าผู้บ่าวดูว่าทุนมีคนมาอยู่นำ จัง เฮาก็ได้ยินแต่ชาวบ้านเพิ่นเว้าเนาะ
ได้เออแม่นได้ยินแต่เพิ่นเว้า
เพิ่นบอกมาป้าลุงเอ้ย โดยปะจังใดกะ
เป็นแบบใดนี่เบิ่ง
อ่ะ
ค่อยค่อยเข้าไปเด้อ
ปล่อยเข้าไปเนาะคือแอปดูพักใช่ปะ
อยู่อยู่บ่
มันลอยอยู่ในเฮือนมันไปจักแม่นดีบ่จักเลย คือประตูบ่ตั้งไว้ก็ เข้าไป แต่มีตัวจริงอยู่คู่ดิ มีหยังเหรอ
ลุงชม
เกม
เออ
เกม
มีหยังเฮ้ยมีหยังเฮ้ย เฮ้ย เสียงไฟไว้
กำลังวันที่สองยี่พื้น
ช่องบ่เห็นดิติ
เออ อ่าใช่เลย
ทำท่าแบบมันตกใจไปสิเรื่องนั้นแหละอันนี้เรื่อง
แมน ทำท่าไปตกใจแล้วเดี๋ยว ใช้ ใช้ ดูเดี๋ยวเขาถาม
กำลังสกมมือ
เฮ็ดยังเฮ็ดยังยังตกใจเฮ็ดยังพีชยังตกใจเออเดี๋ยวว่าดู
ว่าสิใส่
มาสิ
บ่มีหยัง
เออนี่นี่นี่
มาดิสิป้าถามแม่
ถามถามถามสิใส่เดี๋ยวถามหลานนี่มามามา
ว้าว บ่ ใช่อยู่สองคนนี้
อยู่สองคน
แมน
เออถามสิใส่
สีใช่ผู้หนึ่งนะลูก
อยู่จะคนอยู่จะคน
อยู่เจ้าคน
อยู่จะคน
สีมือสีมือสีมือออกมา
สีมือกันสีมือออกไปเลย
มีพิรุธเลย
อยู่หันละอยู่หันละ
อยู่เนี่ยเดี๋ยว
หาก็โทรหาน้องแล้ว
ฮะ
หาก็โทรลงหาลุงหมดแล้ว
ว่า
อายอายมา
ไอ้ใส่
คนคนเนี้ย เชื่อเบิ่งในคลิปว่าเอื้อยสิเอาร้านมาเลี้ยงก็ว่า แต่จังซั่นนั่นแหละเลี้ยงนำกันแต่
อื
เอา
ม
เอาไพ่มาเนี่ย
จะเอาหลานลูกข้าวโพดมาเลี้ยง
โอ
ขนาดสีไส้คนเดียวยังสิบไหวว่าอยู่
้ เออ
บ่มีหยัง
พี่พี่รุดได้นะ
เนาะ
ยังเอ้ยว่าเห็นยังตัวขึ้นแบบขึ้นตื่นเต้นเลย
คือแบบแบบนั่นติ
เออ บอกเขาคือดูเงียบจิบพักแท้ก็ต้องคุณหนุ่มผู้ขายบ่อย
บ่หันตื่นเต้นแต่ว่ามีออกอาการนี่นะเดี๋ยวนี้เออ
เออยังว่าเราอย่างนะยังถามมาอยู่จะคน
เนาะสิใส่ เบิ่งไง ใส่ใส่
นี่ลุงมือเขินอยู่จะคนลูก
ใส่ พาป้าไปดูลูกพาป้าไปอยู่พาป้าไปอยู่ ไปพาป้าไปอยู่ฮะ
ฮะ ใช่ผู้หนึ่งนะ
อยู่บ้านปะเวิ้น
ฮะ
บ่ได้มาพี่
อยู่ใช่
เอาดีดีดี
อยู่บ้านไผ่
ใส่
ใช่ของนี้ลูก
มาสิใส่มาพี่
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยของน้ำจัก
บ่จอบหมด
เออ ของน้ำจักลงกันลงกันเออประตูอ้าได้เลย
เออ
มีหยัง
หันออกการนะเนี่ยหันหันออกอาการให้เลย เอาพี่พี่ไปไป
ยังไม่ถามบอกการก่อนเลย
ไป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  ครับโอ้ตายไป
รถกันยังได้โค้ง
อืม
รถเป็นยังไงตะโพง ว่าสิ ยังกินข้าวกับอาชียาบ่นะ
อ๋อที่โท
อืม โอ้
อุ้ย
ไว้
โอ้มันมันนั่น
ใจบ่
ต้องใจยัง
ไม่ได้เนาะ
บ่
ก็ว่าเราบ่ได้มา
เฮิงอะไรหาชิมาหาพวกบุญนั่นจังว่าเฮิงเนาะทางว่าแท้
เนาะ
สบายดีเด้อ
แบบแปลกๆได้
แม
อืม่
ใช่น้องเคยนะ
โอ้
โอ้
เขาหากระบอกขึ้นฮอด
ฮะ
เขาหากระบอกขึ้นฮอด
เขาบอกคิดว่า
อืม
เขาหาชิบอก
อืม
อืม
จนสิเข้าสี่เดือนนะคะก็บอก บอกมื้อชื่นนี่
เสื้อนี่ ใช้เขาว่าผู้บ่าวมาหา
ก็มา
ใช่ค่ะ เขามาดิ่นน้ำบ่หรือเขามาอยู่
มาเล่น
โอ้ มาดิ่นน้ำเมื่อแล้ว
มาแล้ว ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวเสี่ยว
ฮะ เห็นไหมผู้บ่าวเสียว <laughs> แบบไรผู้บ่าวเสียวแบบไร
เนาะ
เออว่าไม่ดิ
ผู้บ่าวเสี่ยวมาหาเสี่ยว
ผู้บ่าวเสียวมาหาเสียว
เออผู้นี้เลยพากันมา
แบบไรผู้บ่าวเสียวมาหาเสียว
ผู้บ่าวไม่ต้องตูนพุ่น
ว่าแม่น้องตูน
เลย
เอ้าแม่ตูนกับพี่ผู้บ่าวแล้ว
เอ้า
นี่
เอาแล้วบาท
ความเบ้า
ผู้บ่าวก็บอกผัวง่ายเออ
นิ่งชุด นิ่งชุดเลยนะป๊าบ
นิ่งสุด แล้วบ้านไหนผัวแม่ตูนนะ
แถวเชโน
แถวเซโน แต่ฮู้จักกันกับผัวโต
เลย
แต่เขาน่ะมาหาผู้สาวเขาก็เลยชวนผัวโตมานำ
เลย ก็ก็ว่านัดมาพอกันอยู่นี้อยู่คนเขาว่าบอกไปอยู่ใส่คอยร้อน
เออ วันนี้แมงตูนก็มาหาผัวเราอยู่นี่
อืม
เลย
อ๋ออยากมาพ่อเด้ตอนนั้นเนาะ
เอา เออ เนาะ
<laughs> จวดเลยดิ
ผัวจำน้อยหรือผัวรุ่นเดียวกันแมงตูนน่ะ
บ่ได้ถามอายุ
แต่ว่าเบิ่งน่ะคืออยู่บ่
ก็คืออยู่
อืม ชาวบ้านบอกว่าน้องสาวหันมีผู้บ่าวมาอยู่น้ำในเด้อว่ะ
ยัง
ได้ว่าจวดมานี่นะ
แม่น
ไม่ได้โทรไม่ได้หยังมากกับช่องหาประตูก็อัดอีก
แล้วก็บ่ห้องอีก
แล้วก็มีพิรุธอีกเลย
เออ
บอกแบบตื่นเต้นเป็นลูกก็ <laughs> ลูกอะ
เออ
เออแบบว่าแปลกๆแล้วนะทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าน่าน่าเออ
อืมว่าตื่นเต้นถามว่าอยู่จะคน <laughs> วายอีกแล้วนั่นกะ
เออ
เออมาหาเมื่อไหร่
อืมหลังจากบุญแล้ว
อืม บุญแน่อะไรกับเขามาดิดน้ำ
เลย
มาจากคน
สองคน
มาสองคน มาตอนเช้าแล้วก็ตอนแรงกลับบอกด้วยว่าจังใด
มากลางคืน
อันนี้กลางคืน
เลย
เอ่อ เอามามากลางคืนน่ะกลับบ่ย่านบ่
จากของเขาแล้ว
กลับจังโมง
สิบสิบเอ็ดโมง
โอ้นึกว่าหกโมงตอนเช้าอะ
นะ เขามาหอดเก้าโมง
คือว่าได้จากเชโนมาเนาะ
กายกายไปพุ่น
เออ
กายไปโรงงานน้ำ ซีมัง
แบบว่าทางไปบ้านน้องแต๋วบ่ได้มีป้ายเลย
แม่น
เนาะแต่บ่าวไผบ่เคยมานี่หมู่บ้านนี่คิดว่าบ่มีบ้านบ่แหละเพราะว่ามันบ่ได้มีป้าย
เลย เพราะว่าเฮา
แม่น
มานี่มันฮู้
ฮู้นำตะกี้ก็ฮู้ย้อนมันบ่เฒ่าทางบ่ได้เพิ่น
แม่น
อืม บ่แม่นความจริงเลย
ยังทำยังไงเหรอ หมอ
นะผู้บ่าวมาหาผู้บ่าวมาอยู่นำ
วะ
แม่นความจริงอ่ะเพราะว่ามาหานั่นแต่บ่ได้มาอยู่นำเออ
แต่ว่าบ่ได้อยู่นำ
มาลีน
มาดินนำ
เออ
มาเบิ่งนัดกันมาเบิ่งเชียว
อืมระหว่างผู้บ่าวเชียร์กับผู้บ่าวตัวไผรอกว่ากันบัดนี้
ว้าวไปแล้ว
เออโอ
ว้าว่าพูดว่า
้
ตายย่องหัวเจ้าของบัดนี้ว่าเพิ่น
อืม
จะหน่อยขอบตาเขียว
อืมจะหน่อยเชียวได้ยินเดี๋ยวพอแห้งแล้วเออเรียบร้อย
เรียบร้อยเอิ้น
เออเอาแล้วแม่น้องตูนเพิ่นไปฮู้จักกันจังได
อ้าวถามว่าเอาบ่ผู้บ่าวเพิ่นว่าเอ้า
เอ
ทางนั้นก็ว่าจักได้
อืม
อ
ผู้สาว
โอ้ใน คนที่ล้มกับแมงตูนนี่เป็นคนเป็นหมู่กันนะผู้ว่าโต
เลย
อ๋อ
รู้จักกัน
บ้านไหนแท้เพิ่นอยู่นะ คนที่มาหาตัวนี้คนเดียวที่ว่าอยู่บ้านหนองบัวแงวหั่นบ่
คนเดียวกัน
อ๋อชื่อมะมานี่บ่
บ่แม่นเฮ็ดทางฮอดเฮือนเอื้อยแล้วบ่
เห็นบ่
หึ
เฮ็ดทาง
เฮ็ดทางหยัง
ทางยาง
เพิ่นเฮ็ดทางบ่ผู้บ่าวนะ
เลย
เอ้า
อ๋อผู้บ่าวน่ะเป็นเป็นเพศอย่างนั่นมัน
อันเป็นผู้ขับรถน่ะบ่
นั่นมัน
ขับรถจก
ขับเพิ่นขับรถจกบ่หรือว่าอัน ขับรถปูนน่ะ
อยู่ในทางอย่างพุ่นทางมันเทลาดยาง
โอ้ทางทางอันอันนี้ทางดินทางดินแดงนี้เพิ่นจกดินแดงในช่วงนั้นมั้งบ่
ทางไงพุ่น
โอ้ผู้รถจกน่ะบ่ขับรถจกนะ
บ่แม่นน้องแต่ว่าผู้เฮ็ดทางยางทางใหญ่นั่น ทางถนนออกมานอกพี่ได้แม่นเนาะแต่
เลย
ลาดยางพี่บ่เออพี่
อื
บ่แม่นผู้จกดินได้
มนึกว่าผู้รถจก
บ่บ่แม่นผู้แบบว่ากรีดรถอิหยังได้คนจบคนก้รีดนะว่าง่ายก็ถ้าบ่แม่นกรีดก็ไปกวาดดินน้ำเขาอะนะประมาณนี้อะ
โอ เออ แม่นหยังนี่บ่
เพิ่นว่าเห็นแล้วป่าเพิ่นบ่กล้าทัก
เห็นอยู่ไส
อยู่เฮือนน่ะอยู่เฮือนนั่นแหละ
อยู่เรื่อย เห็นแต่บ่กล้าทัก
เนาะ
อืม
บ่ได้กินน้ำแล้วแบบนี้
บ่ได้กินน้ำนะบ่กล้าทักกันบ่ฮู้เว้ยจะแม่นผู้ใด
เฮาบ่ฮู้เด้ เออ
อืม
คนบ่คือหมู่หั้นแหละ
คนบ่คือหมู่จักเป็นผู้ใดคือบ่คือหมู่เฮาก็บ่เคยเห็นเนาะเอาไปสิฮู้ว่าคนใด
เออ เออ
คนบ่คือหมู่เพิ่นว่า อืมว่าบ่ทักบ่ได้ให้กินได้น้ำใน
เนาะไผสิฮู้
จะเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะกายทางบนบนวันอยู่ขับรถขับลา
แม่น
อืม คิดว่าได้รับข่าวดีมีมีนะคนมาอยู่นำเนี่ยนะ
ยังสี่เดือนไป สามเดือนไปสิเข้าสี่เดือน
ที่ร่วมกันมานี่บ่
หาก็ หาก็บอกคิดฮอด
อืมตะกี้ร่วมกันซื่อๆไม่ได้บอกกินฮอด
ลงกันเชื่อ
ว่าบอกกินฮอดแล้วนี่กับมีเอง ได้
มา มาพ่อตัวจริงบอกคิดฮอดคิดฮอดเลยบาดนี้
กี้นะครับเป็นตัวจริงเลย
อ่า
เนาะมันจะคุยทั้งหน้า
แม่น
หาย
บ่ ให้รถ
จะเป็นเสือเสือหน่อยนักเลง
สะโอนเด้
นักเลงอันดาว่าหนุ่มยาง
เออ
เอาละบัดนี้ ผู้บ่าวมาหาอะไรคุยกันอะไรเสี่ยวกันคุยคู่หนึ่งตัวก็คุยคู่หนึ่งบ่คือนั่งน้ำกัน
บ่แล้วการนั่งอยู่นำกันแหละ
เย็นว่าเสี่ยวคุยอยู่นอก <laughs> คุยอยู่ในเขาคุยอยู่ใน
บ่
โอ้ยเย็นว่าเย็นว่าเขินเนาะเนาะ
อืมลบมุมไปมุมมันที่บอก
บ่แล้ว
เออ
เออนั่งอยู่น้ำกันเลย
เลย
บอกหักบอกอย่างกันก็อายได้เนาะ
ถ้าถ้ามามามาพ่อกันตอนแรกเป็นไง
บ่มาโอรมกันซื่อๆมาเบิ่งหน้าตากัน
เออ
บัดนี้คุยแต่โทรศัพท์มาพอกันครั้งแรกเป็นจังไดความรู้สึก ฮะ อ๋อเขินแน่เนาะถามความจริง
รุ่นนี้ยังคืนนี่บ่เห็นนี่
เอ้ยก็เกินเป็น
มา
เขินเป็น
ตัวสิใส่
เออมันก็ต้องมีเออ
ปฏิโท
มีแบบว่าเออเบิ่งได้ประทับใจบ่งใดบ่คำเว้าคำจาหรือว่าโอเคอยู่บ่เห็นน่ะนะ
ก็สุภาพดี
นำโทรศัพท์กับตัวจริงเนาะมันก็ต่างกันเด้
มันก็ บางทีเฮามาเห็นตัวจริงกับตอนคุยโทรศัพท์มันแตกต่างกันได้
ต่างกันหลายเด้
แม่นต่างกันได้คือเฮามาเห็นนี่เออกะลอกกะแลกหรือว่าบุคลิกของคนมันไม่เห็นหรอก
แม่น
เนาะอยู่แบบบ่นิ่ง อยู่บ่นิ่งแม่นว่าจับปลายได้บางทีก็ แบบมันก็มีแหละสไตล์ของคน
มันก็มีแหละคำเว้าคำจานี่มันก็ต้องแบบออกมาแหละจากอันนั้นคนเฮา
มีอยู่บ่
บ่
อืม
ห่างกันเป็นวาย
เจ้าซี่ก็มีบ่
บ่
เออแกนำเราว่าพูดถึงเลยนะ
บ่บ่
เออบ่มี เรียนน่ะ
เอากะโหลกไม่ได้ กะโหลกไม่สิ
โอ้คุณโลกบ่ได้กินใช่ลูกป้ากะโลละอันไลน์นะคะ
เขาน่ะนั่งห่างกันเป็นบ้าแต่ข่อยนั้นยับเข้าหาเองติ
กะโหลกไม่สินะ
บ่สิใส่
แม่ตะยับเข้าหาบ่
อยู่นำบ่สิใส่
สิใช้นอน
อ่าได้โอกาสเลยบาทนี่
โอ้พอดีโลด เออชาติเหมาะ
ลูกนอน
แม่น้องตูนกะน้องตูนกะมาลูกชายเพิ่นกะมา
มาราคา
มาหมด
ราคาเต็มเลย
โอ้ต้องไปถามได้บาดนี้เนาะ
โอ้
แม่
คุยกันฮอดขันใดใกล้จะรับชีพอยู่ว่าปีนี้
ตายไปเออ
อืม
แน
บ่บ่บ่เจ็บบ่เจ็บ
บ่
่
บ่เจ็บ
เป็นหยังดอกบ่แตกเถิบ
โอ้ยบ่เจ็บหรอกชำนา
ได้เขียนหน่อยสิเข่าอะค่ะ
เพิ่งตอด
บ่เจ็บบ่เจ็บ
เพิ่งตอด
เพิ่งตอด
นั่นนั่นนั่นถึกตีน เจ็บหรอก
เส้นรถงามลูกเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่ง ไปเอาอยู่ห้อง
นั่นแหละคนเฮาก็ ต้องมาเบิ่งกันก่อน
แม่น
เบิ่งกันจังหน่อยกะโตเมื่อเห็นเฮือนเพิ่นเป็นพ่อเห็นแม่
ฮู้บ้านฮู้ซองเนาะฮู้พ่อแม่ยังใครได้
ก่อนสิเว้าขอโทษเว้าแบบเป็นๆก่อนสิปล่อย ให้สีเนื้อสีโตกันเนาะหรือว่าปล่อยจิตปล่อยใจเด้อบ่ปล่อยทั้งใจทั้งกายให้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายให้พี่น้องเอ้ยต้องฮู้กันดีๆก่อน นี่ไปเห็นกันปุ๊บแล้วมาอยู่นำกันปั๊บนี่มันก็คือที่ผ่านมามันก็ถึกว่าแล้ว
แม่น
เฮาก็บ่อยากให้มันเป็น อืม นี่ก็บ่ได้บอกแล้วว่ามาหาต้องฮู้ข่าวเองได้นี่ลอยมาเลยมื้อนี้บ่ได้โทรอีกว่าสิมาหาย่านว่ามีเชืองไว้อยู่ในเรือนในซานย่านแบบ
อืม อืม ย่านขังกักขังไว้เนาะ
แม่น
อ๋อโอ้ยแต่นั้น
โอ้ย
ย่านว่าเคยคือตะกี้ขังไงบ่
ขังไว้
เออ
ถึกใจเลยค่ะ
เจอเขาขังไว้ติ
ไปขังไว้เห็นว่าจะเรียบร้อย
เรียบร้อยเออเนอะ ย่านว่าขังเขาคืนบัดนี้เนาะ
อืม เอาตี้สิขังมันไว้คืน
เออ
เฮ้ยนี่แกจักกระชังดีใจได้ดีอ่ะ
เออ
คือคือ
น่ะ
อืม
เพิ่นนั่นได้มื้อมามื้อนี้
อ่ะถือว่าดีใจนำถือว่ายังบ่ ได้อยู่นำหยังนำกันเนาะ
ยังบ่ชัดเจน
เออ
ยังบ่ชัดเจนอยู่
เลย
แบบแล้วบ่ชัดเจนให้
อ่ะก็คือฮอด
<laughs> ก็คิดว่า
เอ้ยกับอ้ายคุยกันเมื่อกี้ จนตั้งแต่หกโมงแลง
เออ
ฮอด เที่ยงคืนบอกกินฮอดอยู่นั่นแหละ
เออ
เออ
เช้า แม่นดีแล้ว
แม่นดีนะขนาดอยู่ไทยบัตรบุเบิดก็ยังมา
เออ เออ
อืม
อืมไปไทยนะ
ว่ามาต่อบัดติ แต่สิว่าเบิด
ว่าว่าต่อบัตร บัตรบ่ได้บัตรใบหัวเดือนมาบัตรเบิดเลย <laughs> ตัวเอาตัวเจว่าเพิ่นเฮ็ดจังเฮ็ดสำมะโนใหม่
เออ เออเฮ็ดจำรู้
<laughs> ไอ้จริงเพิ่นบ่ได้เปิดเฮ็ดสำมะโนใหม่ก็ตัวเพิ่นมา
เออ
ยังไงนี่
เอ้ยติ
เสือน้อยเอ้ย คิดว่าแม่นดีจะสีใส่ตัวเปิดตัวมา
แม่นแล้วติอยู่นี่แหละบ่
หากลมกับน้องแล้วละมุดโทรหา
อืมอ่ะเรื่องผู้บ่าวผ่านไปเรื่องน้องเป็นจังไดบัดนี้ จะเอามาอยู่ได้มีดีบ่
ก็ถ้าเบิ่ง
เออไปแล้วลูกไปไปนี่เอาไม้ไป
ถ้าเบิ่งอีกสองสามหมื่นแล้วเพิ่น
เอาไม้
มา
โอ้
โอ้
ไป
คุณเอาไหม
ไปแล้ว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 ไปไปไป
ไปยัง
แน่นะเอาไม้นะ
ไปไปกินนมนอนไป
ผู้นี้เจ้าไปไปเจ้าไปไปนี่นี่นี่น่ะไม่น่ะเฮ้บ่นั่น
เอ๊ะเอาไม้นะ ไม่เอ้ยถ้าสิใช่แน่
ห้องอาสิใช้ได้เด้อไปแล่นเนาะ
ไปไป ไปไปไปส่งไป
ไป
ให้แม่แต่ไปชมไปลูกไป
ไปเออ
ไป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 
แล่นเด้อ
ไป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  ไปให้แม่แต่ไปชงไปตีหน้าแม่
เฮ้ย เหี้ย
ไปกำลังชีเว้าดวงน้องไปไปชงลูกก่อน เน็ตจนเฮ็ดเดือนเฮ็ดลาวพระเจ้าผ่ามือเฮ็ด รถเด้อรถเด้อ เอาว่านี่นะเอาว่าขนมนี่ป้าซื้อให้นี่เอาว่าปุด ไปมาเอาขนมมาช่วยไม่กินไป เอายังลูก
แล้วก็เป็นหน่วยบ่
บ่ให้ก้อนหินน่ะสิถึกรถป้าทิ่มลูก
อาเช็ด
เอาไปเอาขนมไปเอาขนมไป เอาขนมมาขนม
ลงบ่เอาตัวเป็นหน่วยนี่บ่
เอาพริกบ้อมจากในนั้นบัด
หืเอาตัวได้สัน
นี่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 ขนมขนมดอกบัวนี่เอาบ่
เอาสีแดงๆได้บ่
ไอ้เมียนนั่นนะ
ไปเอาไหมเอาไปเอาไป ไปเอาอันนึง
อืม
เอาอันนึงไป
เนี่ยนี่นี่บุญนี่
นี่ นี่เอาหมดตัวนี้ เอาตัวนี้เนาะ
น้ำก็เลือกของมันเนาะ ในกล่องนั้นยังไง โอ้
เอาไหม ว้าว
เอา
นี่เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้เนาะ
ไหนเลือกเองแต่เอาหายมันทีเลย
เลยไปไปเอา
นมดอกบัวนี่เท่าไรไอ้ เอานมดอกบัวนี่เอา บ่ได้ขิวน้ำมันบ่ เออ ป้าจะเอานี่ตัวเอายังของตัวนะตัวจะเอานี่บ่ อ้าวสะกินน้ำกันเฮามีถุงเดียว <laughs> มีถุงเดียวเอาหนึ่งอะไรก็บ่เอาบาทดิ
ไป
โอ้ย บ่ไปดินะเอาไม้บ่ไปช่วยไม้กินไป ได้ขนมแล้วบ่ไปแล้ว อืม อ่าขอบใจหลายๆเด้อโดย อ่า มี ปกจกสดีเนาะโอ้นางกระปุ่นนกปะไตเพชรแท้นี่ อืม เอาไปขอบใจขอบใจ
ใจอะไร
โอ้ คลายศาสตร์คลายมุ่ง อ่ะโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ไปชำนี้ก่อนจังว่ากันเนาะ โดย เรื่องผู้บ่าวผ่านไปเดี๋ยวจังมา พี่น่ะถามเรื่องน้องเพิ่นก่อนเป็นจังใด